อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่อยากให้ผมเนี่ยนะครับทำคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับวิธีการหา Artifact ของเจ้าตัว Ghartokus หรือว่าเจ้า T-Rex ที่เพิ่งได้ทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวิธีการหาเจ้าตัว Artifact ของเจ้า Ghartokus หรือว่าเจ้า T-Rex ตัวนี้เนี่ยมีเงื่อนไขหรือว่าวิธีการหาอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับในช่อง TikTok ได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับเพื่อนๆวิธีการนะครับหา Artifact ของเจ้าตัว Ghartokus กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับว่าอยากให้ทำคลิปวิดีโอนะเกี่ยวกับวิธีการหาเจ้าตัว Artifact ของเจ้า Ghartokus นั่นเองนะครับก็อย่างที่เราเนี่ยนะครับทราบกันดีว่าเจ้า Ghartokus เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้า T-Rex ที่เพิ่งได้ทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีราคาหรือว่าค่าตัวเนี่ยสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยค่าตัวของเจ้า Ghartokus เนี่ยนะครับมีราคาอยู่ที่ เก้าแสน เห็ดนั่นเองนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจกับราคาของเจ้า Ghartokus ไว้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางเกมเขาตั้งใจที่จะตั้งราคา เก้าแสน เห็ดนี้เนี่ยเป็นราคาพื้นฐานของเจ้า Ghartokus เพียงเท่านั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้เจ้าตัว Artifact นะครับหรือว่าเจ้าตัวเหรียญทั้งสองอันนี้เนี่ยนะครับในการลดราคาของเจ้า Ghartokus ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าวิธีการหาเจ้าตัวเหรียญทั้งสองเหรียญนี้เนี่ยนะครับมีขั้นตอนการหาอย่างไรบ้างนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเจ้าเหรียญทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะครับมีวิธีการนะครับในการหาหรือว่าวิธีการในการได้รับเนี่ยนะครับที่เหมือนกันนะครับหรือว่าพูดได้เลยว่าเป็นวิธีการเดียวกันนะแต่ว่าจะทำในสถานที่ที่ต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็จำนวนในการทำเนี่ยนะครับต่อครั้งเนี่ยก็จะต่างกันออกไปนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับเงื่อนไขแรกนะครับที่เราต้องทำในการได้รับเจ้าตัว Artifact นะครับของเจ้า Ghartokus นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆลำดับแรกเลยนะครับก็คือเราเนี่ยนะครับต้องเข้ามาภายในเกมก่อนเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนเราที่จะไปพูดถึงเงื่อนไขนะครับเรามาพูดถึงเจ้าเหรียญ Artifact ของเจ้า Ghartokus กันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับเหรียญ Artifact ของเจ้า Ghartokus นะครับก็จะมี สอง รูปแบบนะครับโดยรูปแบบที่หนึ่งนะครับหรือว่าเหรียญอันบนเนี่ยนะครับจะชื่อว่า Warden Stone นั่นเองนะครับหรือว่าหินของ Warden นั่นเองนะครับส่วนอันด้านล่างที่เป็นรูปขนนกอันนี้เนี่ยนะครับจะมีชื่อว่า Warden Jewel นั่นเองนะครับหรือว่าอัญมณีของ Warden นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับในการได้รับนะครับของเจ้าตัวเหรียญทั้งสองอันนี้เนี่ยนะครับก็คือเงื่อนไข ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับนำเจ้าตัวเนื้อสดนะครับหรือว่าเนื้อที่มีสีแดงเนี่ยนะครับไปถวายนะครับให้กับประตูของ Warden นะครับหรือว่า Warden ชายนั่นเองนะครับซึ่งประตูของ Warden หรือว่าเจ้าตัว Warden ชายนี้เนี่ยนะครับก็จะมีนะครับจุดหลายจุดมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งจุด Warden ชายนะครับหรือว่าประตูของ Warden แต่ละอันเนี่ยนะครับก็จะมี location นะครับหรือว่าจุดเนี่ยอยู่ตามนี้เลยนั่นเองนะครับตามภาพที่ผมเนี่ยได้ทำการขึ้นให้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปตาม location หรือว่าตามจุดนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะพบกับประตูของ Warden แต่ละตัวหรือว่า Warden ชายแต่ละอันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตจากตามภาพนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นใช่ไหมครับเพื่อนๆว่ามันจะมีตัวเลขนะครับอยู่ที่แต่ละจุดนั่นเองนะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขนะครับที่เราเนี่ยนะครับต้องนำเนื้อสดนะครับไปถวายให้กับ Warden ชายนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น Angelic Warden นะครับที่มีตัวเลข หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่นั่นนะครับก็คือเราเนี่ยต้องนำเนื้อสดนะครับหรือว่าเนื้อสีแดงเนี่ยไปถวายให้กับ Warden ชายของ Angelic Warden นะครับจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะได้เจ้าตัว Warden Stone นะครับหรือว่าเจ้า Artifact อันด้านบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นใช่ไหมว่าของ Ancient Warden เนี่ยนะครับมันใช้เนื้อสดเนี่ยนะครับในการถวายอยู่ที่ หนึ่งพัน แต้มเลยเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าทำไมเราไม่เลือกอันที่มันใช้เนื้อน้อยๆใช่ไหมเพื่อที่จะได้รับเจ้าตัว Artifact นี้เนี่ยนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นใช่ไหมผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆว่าสำหรับ Warden ชายนะครับที่ใช้เนื้อนะครับในการถวายนะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน ลงไปนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรานำเนื้อไปถวายจนครบแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เจ้าตัว Warden Stone นั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับ Warden ชายที่ใช้เนื้อในการถวายนะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน นะครับหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าเป็น สองพัน เนี่ยนะครับหลังจากที่เราถวายเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เจ้าตัว Warden Jewel นั่นเองนะครับซึ่งระหว่าง Warden Stone กับ Warden Jewel เนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกันแบบลิบลับเลยนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าตัว Warden Stone เนี่ยนะครับจะสามารถใช้ในการลดราคานะของเจ้า Ghartokus ได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับ Warden Jewel เนี่ยนะครับจะใช้ในการลดราคานะของเจ้า Ghartokus ได้นะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง อันนะครับนั่นหมายความว่าหากเราเนี่ยนะครับมีเจ้าตัว Warden Jewel เนี่ยนะครับจำนวน สาม อันเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ลดราคานะครับของเจ้า Ghartokus ได้ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับเจ้า Warden Stone เนี่ยนะครับต่อให้เรามี Warden Stone สาม อันเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถใช้ลดราคานะของเจ้า Ghartokus ได้เพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็จะเห็นความต่างแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่า Warden ชายแต่ละอันเนี่ยนะครับที่มันมีเงื่อนไขนะครับหรือว่าความต้องการในการถวายที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยนะครับมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือนะครับ Warden ชายนะครับที่ใช้เงื่อนไขนะครับในการถวายเนื้อนะครับตั้งแต่ หนึ่ง อันนะครับถึง หนึ่งพัน อันเนี่ยนะครับหลังจากที่เราถวายจนครบแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ของรางวัลนะครับหรือว่าของตอบแทนเนี่ยมาเป็น Warden Stone หรือว่าส่วนลดนะครับของเจ้า Ghartokus สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ว่า Warden ชายอันไหนนะครับที่ใช้เงื่อนไขในการถวายเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่า สองพัน เนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำครบเงื่อนไขหรือว่าถวายเจ้าตัวเนื้อสดเนี่ยจนครบตามจำนวนแล้วเนี่ยเราจะได้ของตอบแทนมาเป็น Warden Jewel หรือว่าเจ้าตัวอัญมณีของ Warden นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Warden Jewel นี้เนี่ยนะครับจะสามารถใช้ลดราคาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง อันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกทำกันได้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องการ Warden หรือว่าต้องการ Warden Jewel นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเลือกได้แล้วว่าต้องการที่จะทำ Warden Shrine หรือว่าต้องการที่จะถวายเนื้อให้กับ Warden Shrine อันไหนเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมาที่ location หรือว่ามาที่จุดประตูของ Warden อันนั้นได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะถวายให้กับเจ้าตัว Angelic Shrine แล้วกันนะครับหรือว่าประตูของ Angelic Warden นั่นเองนะครับซึ่งประตูของ Angelic Warden เนี่ยจะใช้เนื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เรามาที่เจ้าตัว Angelic Shrine หรือว่า Warden Shrine ของเราแล้วเนี่ยนะครับวิธีง่ายๆเลยก็คือให้เรากดที่มุมขวาบนนะครับกดรูปแว่นขยายหรือว่าตรง map ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับมองหารูปเนื้อนะครับที่อยู่ใกล้เราที่สุดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นในคลิปนี้มันก็จะมีกองเนื้อที่อยู่ใกล้ผมมากๆเลยนะครับแล้วให้เราเนี่ยนะครับไปที่กองเนื้ออันที่อยู่ใกล้เราที่สุดได้เลยนะครับอ่ะและหลังจากที่เรามาถึงกองเนื้อที่อยู่ใกล้เราที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ให้เราไปที่กองเนื้อนะแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกด pick up chunk นะครับหรือว่าทำการหยิบเนื้อมาหรือว่าทำการคาบเนื้อมานั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่า creature แต่ละตัวเนี่ยนะครับจะสามารถคาบเนื้อนะครับได้ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าจะต้องเป็น creature ประเภท carnivore หรือว่าประเภทกินเนื้อด้วยเท่านั้นหรือเปล่านะถึงจะคาบเนื้อได้นะครับซึ่งหลังจากที่เราคาบเนื้อมาได้แล้วเนี่ยนะครับให้เรานะครับกลับไปที่เจ้าตัว Warden Shrine นะครับหรือว่าประตู Warden ที่เราต้องการที่จะสังเวยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาถึงนะครับเจ้าตัว Warden Shrine ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรามาถึงเจ้าตัว Warden Shrine ของเราแล้วเนี่ยให้เรากด Give Offering ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นการสังเวยเนื้อที่เราคาบมานะครับให้กับประตูของ Warden นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะโจมตีนะครับใส่ creature ตัวอื่นที่มาถวายเนื้อให้กับ Warden Shrine เช่นเดียวกับเพื่อนๆได้เช่นกันนะแล้วก็สามารถที่จะนำเนื้อตรงนี้เนี่ยนะครับที่เพื่อนๆทำการสังหารแล้วเนี่ยนะครับไปถวายให้กับ Warden อีกทีหนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยที่ไม่ต้องเดินไกลเลยนะก็จะมีเนื้อมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการถวายเนื้อจนครบแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับเจ้าตัว Artifact นะของเจ้า Ghartokus มานั่นเองนะครับแล้วก็จะสามารถนะครับใช้ลดราคานะครับตามจำนวนของ Warden Stone นะครับหรือว่าเจ้าตัว Warden Jewel ที่เพื่อนๆมีได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ลดราคานะของเจ้า Ghartokus ได้นะครับจนสูงสุดนะครับไปถึงหนึ่งเห็ดเลยก็ได้นั่นเองนะครับแต่ก็อาจจะต้องใช้เจ้าตัว Artifact นะของเจ้า Ghartokus เยอะสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการหาเจ้าตัว Artifact ทั้งสองอย่างนะครับเพื่อใช้ในการลดราคาของเจ้า Ghartokus หรือว่าเจ้า T-Rex ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งได้ยินมาว่าตอนนี้เนี่ยนะครับราคาของเจ้า Ghartokus เนี่ยนะครับพุ่งสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะครอบครองนะครับเจ้า Ghartokus เนี่ยก็สามารถที่จะไปตามหานะครับเจ้าตัว Artifact เพื่อนำมาใช้ลดราคาของเจ้า Ghartokus ให้มีราคาที่ต่ำลงได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าหากเพื่อนๆคนไหนที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งถวายเนื้อหรือว่านั่งหาเนื้อเนี่ยนะครับแล้วนอกจากหาเนื้อเนี่ยก็ต้องมาตามหาเห็ดเพื่อที่จะนำมาซื้อเจ้า Ghartokus อีกเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปสั่งซื้อนะเจ้า Ghartokus นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราก็มีเจ้า Ghartokus เนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับแล้วขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจขี้เกียจที่จะไปนั่งตามหาเห็ดเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับและนอกเหนือจากเจ้า Ghartokus เนี่ยนะครับเรายังมี creature มากกว่าอีก หนึ่ง ร้อย สายพันธุ์เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้ด้วยนะครับและนอกเหนือจาก Creature ก็ยังมี plushie นะครับหรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะ หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับทางเราก็มีขายด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ